สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เรา มาอยู่ที่ ZUCATA Farm นะครับ อยุธยาก็จะเป็นฟาร์มแล้วก็มีคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันด้วยนะครับ มีมีเป็ด เอ่อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่เดินเฉยๆไม่น่ามีอะไร นะครับ ตอนนี้เราเดินเข้าไปกันนะครับ ผมว่าที่มันน่าจะเล็กๆนะมัน หอชมวิว ควายแคระยีราฟ ไปฝั่งนี้กันก่อน แล้วตรงนี้ก็มีละอองน้ำด้วยนะ เป็นละอองน้ำลงมานะครับ เป็นละอองลงมาก็ดีมันก็เย็นอยู่แล้ว ว้าว นะครับคนน้อยด้วยนะครับผมน่าจะเป็นวันธรรมดา อันนี้ เราจะไปดูยีราฟกับควายแคระกันนะครับ พอกลับจากเกาหลีผมก็ ลดนะครับลดขนาดสเกลการเที่ยวมาเที่ยวอย่างนี้บ้างนะครับ มันก็ชิลดีเหมือนกัน อืม ละอองน้ำเต็มหน้า เราจะไปดูยีราฟกันตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็จะมีอีกเดี๋ยวเราไปดูยีราฟกันก่อนนะครับ <laughs> น้องบอกว่าให้แครอทโอ้ นี่มีตัวเดียวนะครับ น้องอยู่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยกว้างอยู่นะแต่น้องอยู่ตัวเดียวน่าจะมีสักตัวสองตัว นะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าไป ต่อนะครับ มีทางเข้ามาอยู่ จากตรงยีราฟ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ ตรงนี้เป็น มีสนามเด็กเล่นด้วยของเด็ก เผื่อเด็กๆมา ทุกคนโคตรร้อนแบบมัน ไม่เหมือนอยู่เกาหลีอะเกาหลีเย็นเย็นเกินอะ ร้อนมาก วันนี้น่าจะสักสี่สิบองศาได้นะครับ ใช่ผมถ่ายวันที่สิบหก ตรงนี้คืออะไรอ่ะอัลปาก้าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปอัลปาก้าดีกว่า อัลปาก้าเห็นปะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ผมขอเดินก่อน อุ้ยมันเป็นรอบๆเลยนี่หว่า เว้ยทุกคนครับมันเป็นรอบๆ เข้าตรงไหนวะ โหเป็นทางยาวไปนู่นเลยนะครับ ร้อนเกินร้อน โหอัลปาก้า สามารถให้อาหารได้ด้วยนะครับที่นี่ ใช่ เดี๋ยวเรารีบวิ่ง วิ่งร่ม ร่มเงา ดีขึ้นเยอะเลยครับ โอ้สัตว์ที่นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเดี๋ยวผม ให้ไปดูใกล้ๆดีกว่า ข้างหน้า ก็จะมีกังหันด้วย ที่จริงฝั่งนู้นก็มีนะ ฝั่งนู้น โอ้ฝั่งนู้นเป็นแบบกรงนกอะไรเงี้ย แต่เราก็ไปดู ตรงนี้ อันนี้ลงได้เลยไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดู ลงอีกฝั่ง ดีกว่า เราวนรอบมานะครับเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายไปเราโซนนี้ก่อนนะ นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยมีขายของเล่นด้วยเว้ย มาเดี๋ยวเราฝั่งนี้ก่อน มันคืออะไรอ่ะ ตอนนี้ร้อนมาก กวาง กวางนะครับ ผมชอบทานแครอท กับกวางตุ้ง กล้วยแล้วก็หญ้า มีแค่นี้เหรอ ชื่อภาษาไทยกวางขาวชื่ออังกฤษ White deer อันนี้กินแครอทถั่วฝักยาวหญ้ากล้วย น้องก็จะอย่างนี้ น่าจะให้อาหารได้นะครับให้ตรงนี้แหละใช่ปะ ไม่รู้ให้ให้ผ่านกรงเลยเหรอ อ๋อให้ให้ผ่านตรงนี้มันมีช่องอยู่เออ นี่ ตรงนี้เป็นแกะ น้องทำอะไรวะ คือน้องมาทำอะไรกันตรงนี้วะ ผมก็ไม่รู้อยู่กันเป็นจุดๆน่าจะร้อนนะครับก็เลยเข้ามาในร่ม อ่ะเราไปไล่เลยสามอัน ขาใจออก ตรงนี้เป็นม้าแคระนะครับ ม้าแคระ ม้าแคระอยู่กันสาม หกอยู่กันหกตัวอุ้ย ดูดิ น้อง นั่นน้องน่าจะร้อนนะครับก็เลยต้องมาอยู่ในร่ม ผมว่าเย็นๆแหละน้องน่าจะ ออกมา มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้น้องร้อน เพราะว่าผมก็ร้อน ไม่มีใครไม่ร้อนครับอากาศอย่างนี้ ตรงนี้เราอยู่ที่ฟลามิงโก้นะครับ อืมฟลามิงโก้อาหารที่กินก็คือปลา ไหนดูสิฟลามิงโก้น้องอยู่กันกี่ตัว สี่ สี่อยู่กันแปดตัวนะครับ นี่ สบายหน่อย มันเรียกว่าสบายเหรอเพราะว่ามัน มีร่มเยอะกว่า กรงอื่น เนี่ย สอดเข้าไปหน่อย นี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ่ายรูปได้ เวลคัมมีหมีด้วยแน่เลยทั่วถ่ายรูปกับหมีได้ฉลามหมีตูด ไม่มีอาหารให้นะ ตรงนี้มีอาหารให้
แล้วหนูจะเปิดยังไง แล้วหนูจะเข้าไป
เราเข้ามาได้ด้วยอุ้ย
แล้วทำยังไง
ที่เมื่อกี้ผมเข้าไปได้นะเพราะว่าเมื่อกี้พนักงานปั่นจักรยานมาบอกว่าสามารถเข้าไปในกรงได้ด้วยนะครับก็เลยเข้าไปได้นะครับนั่นแหละน้องออกมาแล้วไอ้ มาลาเนี่ย อุ้ยตัวเล็กมาก ดูดิ อ่ะกลับเข้าไปแล้ว อืม หมดแล้ว โอ้ ดูดิ ว้ายเอาไงดีน้องเอาไงดีครับ เออคือยังไม่ยอมออก
อันแรกมี
เออไปแล้วไปยัง หมดหมดแล้วนะเออเออ
ไปมาแล้ว
ไปแล้ว อีนี่น้องน้องออกมาได้ไง มันน้องตัวคนผมผมน้องออกมาได้ไงอ่ะ อืม ตรงนี้เป็นโอ้โหเป็นที่ขาย ของเล่นนะครับแบบ ยุคเก่าๆ ตอนนี้เรามาอีกโซนหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เดินข้างบนนะครับแล้วก็ชมสัตว์ ตรงนี้ตรงนี้มีกรงเล็กๆด้วยก็จะเป็นนก ตรงเนี้ยนกเล็ก เราไปกันดีกว่า ตรงนี้ก็โอ้โหนกกรงใหญ่ๆเลย ตรงนี้เป็นนกแก้วอุ้ย อยู่นู่น เห็นปะ ตรงนี้ก็เป็นนกแก้วเหมือนกันนะครับ นี่ ก็จะแบบ น่าเบื่อเบื่อโลกหน่อย อันนี้เป็นนกกระจอกเทศนะครับผม นี่ออกมา น้องคนนี้นี่อยู่นี่ มันก็จะเป็นแบบโดมตรงนี้ลงไป ตรงนี้คืออะไรฮะ น้องคือนกแก้วเหรอ ใช่ไหม แต่น้องตัวสีขาวตัวเผือก I don't know ตรงนี้คืออะไรฮะ เป็นโดม หรือเป็นแบบเดินวนรอบ ตรงนี้เหมือนจะเป็นกว้างๆนะครับ ยังไม่มีอะไร ตรงนี้ลงไปได้ด้วย ตรงนี้คืออะไร เต่าซูคาตา เต่านั่นแหละ ตรงไหนอ่ะฮูชื่ออีตรงนี้มีแบบชิงช้าด้วย ชิงช้าอย่างนี้ <laughs> ไหนไหนไหนเต่าอ่ะ อ๋อ อยู่ในบ้านหมดเลย น้องอยู่ในบ้านหมดเลย นี่ ชีวิตมีสองกรง ตรงนู้นก็มี ไป ห้ามจับกระต่าย Where is กระต่าย งดกวางตุ้ง หอดกวางตุ้ง ไหนวะ กระต่าย อ๋อ อยู่นู่น เฮ้ย อ่ะ อ่ะ หุย ลูกเจี๊ยบ น่ารัก เดี๋ยวเราไปหาน้องกระต่าย โอ้สงสารน้องกระต่ายมาก ผมเป็นคนเดียวที่เข้ามาเลยนะเนี่ย มีตัวเดียวเหรอ ผมไม่กล้าเข้าใกล้น้องมาก ถึงจะอยากเล่นก็เถอะ ทุกคน น้องแอบมอง ผมอยู่ น่ารักอ่ะ มันร้อนเนาะหวานเนอะไปกันต่อครับผม แต่อยากรู้ว่าตัวอื่นหายไปไหนหมดเนาะลูกหมู ลูกหมูนี่ไงไง ดูดิ เราไม่มีอะไรให้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับผม มี Transformer ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะไปกันต่อนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับผม ก็สวนสัตว์กับคาเฟ่นี้อยู่ที่บางปะอินนะครับผม อยุธยานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะ location นี้ไว้ให้นะครับ เขาไม่ได้จ่ายไปตอนนี้เรามาที่วัดใหญ่กันต่อนะครับ ใช่ นี่มาสักแป๊บหนึ่งนะฮะตอนแรกจะเข้าเจดีย์นะครับ แต่ว่าปิด ปิดเฉยเลยดู เราไปเจดีย์อันใหญ่กันนะครับ นี่ ว้าวตอนนี้ครับเราก็จะเดินอ้อมเจดีย์นะครับ มันย้อนแสงก็ปกติผมไม่เคยเดินอ้อมเลยนะครับ ปกติคือจะขึ้นไปแต่รอบนี้ผมไม่ขึ้นนะ มาหลายรอบ มาอยุธยาทีไรก็เดินขึ้นเจดีย์ครับ แต่ไม่ได้เดินวนรอบเลย มันก็เป็นแบบเนี่ยพระพุทธรูปรอบๆองค์ ส่วนตรงนี้ก็จะเนี่ยเจดีย์นี่นะฮะ เราก็จะ ตรงนี้มันจะเป็นส่วนครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบข้างหน้าเจดีย์นะทางเข้านะแล้วข้างบน เอ้ย แล้วข้างในเนี่ยก็จะมีเนี่ยพระพุทธรูปนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว ผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดหรอกนะฮะ ก็ที่จริงไม่รู้อะไรเลยนะฮะ นี่พระพุทธรูปตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับผมคลิปของคลิปนี้ vlog วันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย